อู้ ปั๊มน้ำสายโหด ท่อออก 8 นิ้ว สายอ่อนยาว 9 เมตร เพลาสวมไว สวมไว เจอกับไอ้นาที 140 พลัส
โอ้ ติดตั้งง่ายเนาะ
กำลังติดตั้งใส่สายพาน เรียบร้อย ดึงสายพาน
ตั้งง่ายเนาะ เตะมาเขา
ปลดหมวกกันตี้ โอ้ ใส่เสื้อโฆษณาให้เจ้โหด
ใส่โฆษณา เจ้โหด แล้วยังแต่งได้นะ
เจ้โหด <laughs> ลงทั้งคนเนาะ ย้อนปั๊มน้ำลงกะ ปั๊มน้ำเพลาสวมไว เจ้โหด
เจ๊โหดเตือนแล้วนะว่าถ้าจะใช้ 8 นิ้วสายโหด เพลายาวต้องใช้รถไถนั่งขับ ถึงจะไหว
เอาใหม่นะครับเจ๊ ไอ้ 14 แรงไม่ไหว เอา L50 แต่ก่อนว่าจะซื้อเอา ก็เลยแต่งเอาเอง
เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าใช้รถไถนั่งขับ ขับปั๊ม 8 นิ้ว เพลา 9 เมตร น้ำจะแรงขนาดไหน รอติดตามตอนต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ LINE ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสาย งดตอบไลน์ ปิดเสียงไว้ วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ